สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง TRS Clip สำหรับต้นฉบับของคลิปชื่อว่ากุณดาลินี Explained by Master Yogi in 10 Minutes CM ถ้าแปลชื่อคลิปเป็นภาษาไทยก็คือ อธิบายกุณฑาลินีใน 10 นาที โดยอาจารย์ CM ก่อนจะไปฟังเนื้อหาต้องบอกว่า คลิปนี้มาจากช่องของคนอินเดีย แต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษ ลักษณะเป็นเหมือนพอดแคสต์ที่มีการพูดคุยกันแบบยาวๆ ระหว่างเจ้าของช่องกับแขกรับเชิญ แต่ว่าคลิปที่ผมได้ชมและนำมาลงนี้ มีลักษณะของการตัดมาเป็นคลิปสั้นๆ ที่อธิบายเรื่องของกุณฑาลินีโดยเฉพาะ ในคลิปจะมีคำศัพท์เฉพาะหลายคำ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของจักระหรือศูนย์พลังงานมาบ้างแล้ว แต่เอาจริงๆผมก็เชื่อว่าถ้าฟังแบบเพลินๆ ก็สามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยากจนเกินไปสำหรับสิ่งที่พวกเขาพูดคุยกันอยู่นี้ ดร.โจ ดิสเพนซาก็ได้มีการพูดถึงไว้ในหนังสือ Becoming Supernatural แต่เรื่องที่พูดถึงนี้คืออะไรหรือยังไง ลองติดตามรับฟังกันได้เลยครับ จริงหรือเปล่าครับ ที่กริยาบางอย่างและโยคะบางอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ทางกายภาพของคุณได้เป็นอย่างมาก ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ เซลล์จะเริ่มการเปลี่ยนแปลง เซลล์ของมนุษย์นั้นเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงไป พวกมันจะเต็มไปด้วยพลังงานมากขึ้น ซึ่งตามปกติแล้วจะไม่มีอยู่ ดังนั้นพวกมันจึงเปลี่ยนไป แม้แต่ร่างกายของกริยาโยคี เขาอาจจะดูคล้ายกับคนอื่นๆ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในตัวเขา ซึ่งผู้คนสามารถรับรู้ได้ เมื่อพวกเขาได้มาพบปะกัน หรือได้พูดคุยกัน บางอย่างของคนคนนี้มีความแตกต่างไป นั่นเป็นเพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่จงใจ เมื่อคุณฝึกฝนกริยา เซลล์จะได้รับการชาร์จพลังงานเพิ่มขึ้น และด้วยเหตุนี้เอง พวกมันจึงดูไม่เหมือนเซลล์ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่ผมเข้าใจเล็กน้อยจากแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือ การหายใจของคุณจะช้าลงและลึกขึ้น ผมพูดแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ใช่ ลมหายใจของคุณจะช้าลงเรื่อยๆ และลึกขึ้น แต่ปราณหรือพลังชีวิตที่ปกติจะไม่ถูกปลดปล่อยออกมาจากศูนย์พลังงานที่ช่องท้อง มันได้ถูกปล่อยออกมา นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง งั้นร่างกายของคุณก็เก็บกับพลังงานไว้ในหีบห่อเหล่านี้ ซึ่งได้ถูกเปิดออก มันเปิดออกใช่แล้ว และทุกคนก็มีพลังงานแบบนี้เช่นเดียวกัน ใช่ รอคอยที่จะเปิดออกมา ใช่เลย และด้วยสาเหตุนี้ ผมจึงจะถามคุณต่อไปว่ากุณฑาลินีคืออะไร ผมไม่เคยถามคำถามนี้ในรายการมาก่อน และผมรู้ว่ามันเป็นพื้นที่ที่คุณให้ความสนใจมาตั้งแต่เด็ก และเป็นพื้นที่ที่คุณสนใจมาตลอดชีวิต แต่ถ้าใครบางคนไม่เคยได้ยินคำว่ากุณฑาลินีมาก่อน ผมเลยอยากขอให้คุณช่วยอธิบายมันสักหน่อยครับ ตัวผมนั้นหลีกเลี่ยงกับคำว่ากุณฑาลินี เพราะทุกวันนี้คำคำนี้ได้ถูกบิดเบือนไปอย่างมาก ตัวอย่างเช่น มีคนอย่างทอม ดิก และแฮร์รี่ ทุกคนบอกว่าสามารถเพิ่มพลังกุณฑาลินีได้ด้วยเงินเพียง500เหรียญในอินเทอร์เน็ต นั่นไม่ใช่กุณฑาลินี มันคืออย่างอื่น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอาล่ะ แล้วความหมายของคำว่ากุณฑาลินีคืออะไร กุณฑาลินีเป็นสิ่งที่ถูกเรียกในตันตระ ตันตระนั้นมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือ มันตรายานะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของมนตรา เป็นจุดที่ศรีวิทยาและอื่นๆเข้ามา อีกส่วนคือโยคะตันตระ เป็นสิ่งซึ่งจัดการกับพลังงานในร่างกายของมนุษย์ แล้วมันหมายความว่าอะไร พลังงานทั้งหมดของจักรวาล ซึ่งคือปุณะที่สมบูรณ์ คำว่าปราศักติ ซึ่งเป็นคำที่ชาวซักตัสใช้กัน และนี่คือพลังแห่งเพศหญิง เป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ ที่มักถูกบรรยายว่าเป็นพลังแห่งเพศหญิง ดังนั้นปราศักตินี้หลังจากที่ได้ทำงานทั้งหมดเสร็จสิ้นเรียบร้อยในมนุษย์แล้ว มันทำงานที่ไหนเป็นอันดับแรก ที่แรกที่มันทำงานก็คือเรื่องเพศ เรื่องเพศและกุณฑาลินีนั้นมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกัน มันเป็นพลังงานเดียวกัน แต่ในแบบที่แตกต่างออกไป ดังนั้นผมจึงไม่อยากใช้คำว่ากุณฑาลินี มันสามารถเรียกได้ว่าเป็นศักติ ทั้งยังถูกเรียกได้ว่าเป็นบูจังกี เพราะมันเหมือนกับงู ไม่ใช่ว่ามีงูอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่มันคือการขดตัวและยกหัวขึ้น หมายความว่ามันได้ตื่นขึ้น พลังงานนี้ผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์ มันสามารถสร้างมนุษย์ขึ้นมาได้อีกคนหนึ่ง มันคือพลังแห่งการสร้างสรรค์ แล้วเกิดอะไรขึ้นในเรื่องทางเพศ มันคืออสุจิที่เข้าสู่มดลูกของผู้หญิง ทำให้เกิดการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา มันถูกสร้างขึ้นโดยพลังงานเดียวกันกับที่เราเรียกว่ากุณฑาลินี เป็นการแสดงออกผ่านทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงได้เชื่อมโยงเรื่องทางเพศเข้ากับตันตระ ซึ่งแน่นอนว่าถูกนำไปบิดเบือนจนจำไม่ได้อีกแล้ว เอาล่ะ พลังงานนี้หลังจากที่ได้สร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาแล้ว มันไม่ได้กระจายไปไหน มันยังคงอยู่ที่นั่น แล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ มันก็อยู่บริเวณด้านล่างกระดูกสันหลัง ในศูนย์พลังงานที่เรียกว่ามูลทาน เป็นจักระที่ต่ำที่สุดของคุณ เป็นศูนย์พลังงานที่ต่ำสุด ต่ำสุดนี้ไม่ได้มีความหมายในแง่ของต่ำและของสูงแบบเปรียบเทียบ แต่มันหมายถึงอยู่จุดล่างสุด ในแง่ของร่างกายสินะครับ ใช่แล้ว จุดต่ำสุดในร่างกาย ดังนั้นมันจึงอยู่ที่นั่น และเมื่อใดก็ตามที่บุคคลมีความตื่นเต้น หรือมีความเพลิดเพลินทางเพศ ก็เป็นพลังงานแบบเดียวกันที่ทำงานที่จุดนี้ สิ่งที่โยคีทำก็คือ แทนที่จะปล่อยให้มันแสดงออกมากเกินไปในด้านทางเพศ เขาได้ควบคุมมันและเปลี่ยนมันไป และทำให้มันถูกส่งขึ้นไปทางกระดูกสันหลัง เมื่อมันขึ้นไปสู่กระดูกสันหลังแล้ว กุณฑาลินี ศักติ บูจังกี หรือชื่ออะไรก็ตามที่คุณต้องการที่จะเรียก จะกลายเป็นพลังงานเพื่อการสร้างสรรค์ทางจิตวิญญาณ เช่นเดียวกับพลังการสร้างสรรค์ที่ผ่านทางเรื่องเพศ แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนมันได้ยังไงครับ เป็นกริยาทางโยคะ เป็นหนึ่งในแนวทางที่ทำให้มันเปลี่ยนไปได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากมุมมองของตันตระโยคะ ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่ามันตรายานะตันตระ ซึ่งมีการใช้เสียงบางอย่าง หรือเป็นการสวดมนต์เพื่อปลุกให้ตื่นขึ้น แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือการผสมผสานที่ลงตัวของทั้งคู่ แล้วคุณต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่ หากคุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัย และทุ่มเทให้กับกระบวนการนี้ครับ มันเป็นคำถามที่ตอบยากมาก เพราะมันขึ้นอยู่กับระยะของการเจริญเติบโตของคุณ รวมทั้งขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆที่คุณเคยผ่านมา ขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ แต่ผมคิดว่าคุณไม่อาจระบุเวลาที่จำเพาะเจาะจงได้ ผมคิดว่าการปฏิบัติอย่างขยันขันแข็งกับความเข้าใจที่ว่า คุณจะต้องยกระดับตัวเองให้เหนือกว่าความธรรมดา สามารถช่วยคุณไปถึงที่นั่นได้ แต่มันก็ยากที่จะระบุได้อย่างชัดเจน กับคนบางคนมันอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และบางคนอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร แต่แนวคิดก็คือ จงอย่าล้มเลิกหรืออย่ายอมแพ้ และผมรู้สึกว่ามันจะดีกว่าหากมันดำเนินไปอย่างช้าๆ ค่อยๆเจริญเติบโต แทนที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เพราะพลังงานมีพลังอย่างมากมาย จนมีหลายกรณีที่เมื่อมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ร่างกายและจิตใจจะไม่สามารถรับมือได้ และผู้คนจะค่อยๆกึ่งๆบ้าไปเลย เมื่อคุณพูดคำว่าบ้า มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะมีพลังงานมากมายพุ่งออกมา จนพวกเขาไม่รู้ว่าจะวางมันไว้ที่ไหน ควบคุมมันได้ยังไง พวกเขาจะมีพฤติกรรมที่แปลกๆ บางคนอาจคิดไปว่าตัวเองได้ถูกสิงสู่ด้วยบางสิ่งบางอย่าง ใช่เป็นไปได้หรือแย่กว่านั้น พวกเขาไม่ได้บ้าจริงๆ พวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ และได้ยินสิ่งต่างๆ เพราะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเขา ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือให้มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนกระทั่งจิตใจและร่างกายเติบโตอย่างเต็มที่ จนสามารถรับผลกระทบทางพลังงานที่ถูกกระตุ้นเหล่านี้ได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้มีความกังวลมาก ที่บางคนให้เทคนิคไปเลย โดยที่ยังไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมให้กับคนคนนั้นอย่างถูกต้องและเหมาะสม ผมกังวลมาก เพราะมีคนที่เขียนมาหาผมทางอีเมลและที่อื่นๆเล่าว่า ฉันได้ไปที่นั่นและคนคนนี้ได้สอนฉันแบบนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ร่างกายของฉันสั่นมากๆ มีบางอย่างขึ้นไปยังกระดูกสันหลัง ฉันกินอะไรก็ไม่ได้ ดื่มอะไรก็ไม่ได้ กำลังทุกข์ทรมานมาก โปรดช่วยฉันด้วย ตอนนี้ผมก็เลยจำต้องบอกพวกเขาเสมอว่า คุณจะต้องกลับไปหาคนคนนั้น และถามว่าคุณได้เรียนอะไรมา คุณสอนอะไร และเขาควรที่จะช่วยคุณได้ แล้วคนคนนั้นก็บอกว่า ติดต่อคนคนนั้นไม่ได้แล้ว ถ้าติดต่อไม่ได้ แล้วตัวคุณเป็นครูประเภทไหนกัน รู้ใช่ไหมครับว่าผมหมายถึงอะไร คุณจำเป็นต้องมีกูรูผู้มั่นคง มีประสบการณ์ที่คอยสอนคุณได้ คุณต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงที่จะสอนสิ่งเหล่านี้ นั่นก็เรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองก็คือ คุณต้องติดตามผลด้วย ถ้าคุณได้สอนใครบางคนไปแล้ว เพราะมันเป็นดินแดนที่ยังไม่มีใครสำรวจเป็นส่วนใหญ่ และคุณไม่รู้ว่าข้อผิดพลาดอาจจะเกิดอะไรขึ้น คนน่าสงสารคนนั้นไม่รู้ ดังนั้นคุณจำต้องระมัดระวังมาก ดังนั้นผมจึงจะไม่มอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่ใครง่ายๆ ไม่ใช่ว่าเพราะผมพยายามที่จะหลบซ่อนมันเอาไว้ แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง งั้นพลังกุณฑาลินีจะเพิ่มขึ้นในแบบเดียวกับที่คุณได้รับการรู้แจ้ง มันเหมือนเป็นการนิพพานไหม หรือเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันครับ ตามหลักของโยคะโดยทั่วไป ไกวาเลียหรือโมกสะเกิดขึ้นเมื่อพลังงานได้เพิ่มขึ้น และขึ้นไปจนถึงสหัสราระ อย่างไรก็ตาม ผมรู้สึกและรู้ว่ามีอยู่หลายกรณีของผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนกริยาโยคะ หรือผู้ที่ไม่ได้ฝึกกุณฑลินีโยคะโดยเฉพาะได้เกิดการรู้แจ้ง มันได้เกิดขึ้นโดยปราศจากความพยายามอย่างตั้งใจ ไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างตั้งใจ มันเกิดขึ้นเองเหรอครับ มันเกิดขึ้นเพราะจิตใจของเขาได้เกิดความบริสุทธิ์และผ่องใสมาก และพวกเขาได้ฝึกฝนมาหลายภพชาติแล้ว จนไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการนี้ แต่มันก็ตื่นขึ้นในบางศูนย์พลังงาน ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นไปตามหลักสูตรของโยคีแบบปกติ ตั้งแต่มูลทาละถึงสหัสราระ มีบางกรณีที่จู่ๆศูนย์พลังงานหัวใจก็เปิดออก ทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงความสุข ความปิติ ความรู้สึก พลังงานและความคิดทั้งหมดนั้น และความสนใจได้ส่งไปที่อนาหตะ เป็นจักระหัวใจสินะครับ ใช่ แล้วพวกเขาก็เกิดความปิติอย่างมาก โดยที่พวกเขาไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับศูนย์พลังงานเลย จู่ๆมันก็เกิดขึ้น ดังนั้นจึงมีกรณีเช่นนี้ ที่ไม่ได้มีการทำกริยาอย่างเป็นระบบ แต่คนคนนั้นก็ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ด้วยการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ด้วยการถามคำถามเช่น ฉันเป็นใคร ฉันเป็นร่างกายนี้หรือไม่ หรือฉันเป็นอย่างอื่น แล้วมันก็สามารถเกิดขึ้นมาได้ เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงแล้ว หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ